ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับทำ นโยบายตามนโยบายของรัฐบาลคือ Seal Stop Safe นะครับ เจ้าที่ตำรวจและปปสนะครับ เนื่องจากเราได้รับแจ้งจากสายลับนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ขนย้ายเนี่ยนะครับลำเลียงเนี่ยว่าจะมีการขนยาจาก
ค่ะ
แนวภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับทางตอนบนนะครับจะลำเลียงมาทางลำปลายมาศ นะครับ เราก็ได้วางแผนนะครับทางฝ่ายสืบสวนร่วมกับปปสและนายอำเภอร่วมวางแผนร่วมกันรวมทั้งภาคทหาร ตามเส้นทางต่างๆแล้วก็ สกัดกั้นตามต้นทางปลายทางในประสานงานกันจนกระทั่งเข้ามาเขตลำปลายมาศมีรถ2คันอย่างที่แจ้งข่าวไปแล้วคันแรกคันหนึ่งคันแรกคือดูเป็นสเกลหน้าคอยติดตามแต่สายเราก็รายงานช่วงเรามาตลอดนะครับจนเฝ้าติดตามจนคิดว่าคันที่ลำเลียงเนี่ย นะครับน่าจะเริ่ม สงสัย นะครับจึงให้ทางตำรวจที่ชุดจับกุมเนี่ยเข้าสกัดยับยั้ง นะครับก็ ช่วงที่เข้าไป ครั้งแรกคันนี้ทางซ้ายมือมีการ อาจจะเฉี่ยวชน รถผู้ที่จะเข้าจับกุมนะครับตามภาพแล้วเราก็มีการยิงสกัดยับยั้งเพื่อไม่ให้เขาหลบ นะครับก็มีการชนรถตำรวจบ้างนะครับตรงด้านหน้าด้านขวาเนี่ย ที่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเกือบตกข้างทางนะครับแต่ก็ยังประคองตัวมาได้แล้วก็ไล่ล่าติดตามจนรถคันนี้เสียหลักเกือบตกข้างทางและคนขับวิ่งหลบหนี นะครับแล้วก็
อืม
จับกุมคนขับได้นะครับชื่อในบาสส่วนผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ด้านซ้าย นะครับไม่หลบหนีก็จับกุมได้ในของพบ คันนี้ที่จับกุมได้พบของกลางคือยาบ้าด้านหลังเนี่ย2 ล้านเม็ด
อืม
นะครับสอบสวนแล้วก็ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทั้งคู่นะครับจะไปส่งที่พื้นที่ตอนในคือจังหวัดสระบุรี นะซึ่งการสืบสวนเนี่ยล็อตนี้ไม่ใช่มาที่นี่ที่เดียวมันมีกระจายไปอีกซึ่งก่อนเนี้ยทางการสืบสวนทราบว่าทางในหน่วยงานอื่นก็ได้จับไปแล้วเกือบ10
อืม
ล้านเม็ด ซึ่งทางปปส.ยืนยันน่าจะเป็นล็อตเดียวกัน นะครับก็รวมจากที่นู่น10
อืม
ล้านนี่2 ล้านก็12 ล้านเม็ดก็ต้องเป็นในเรื่องของการวางแผนที่จะให้สายเราพยายามให้มาตรงนี้เพราะไปทางโคราช ช่วงนี้มันมีเส้นทางหลายเส้นทางที่มันอาจจะนอกเหนือจากที่เราต้อง
อืม
เกินการควบคุมเส้นนี้เป็นที่ว่าเราควบคุมและสามารถจะสกัดกั้นได้ดีนะครับโดยการร่วมมือของท่านผู้การ
อืม
ท่านนายอำเภอและช่วยกันนะครับสามารถจับกุมได้เป็นอย่างดี
ล็อตเดียวกันนี่เป็นเครือข่ายของไอ้ลาวเหมือนกันเหรอคะ
ทางการสืบสวนไปในทิศทางนี้ครับ
อืมค่ะแล้วผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่อะค่ะมีการกำชับ
เรามีมาตรการในการออกหมายจับนะครับหลังจากนี้ออกหมายจับ เครือข่ายทุกคนนะครับแล้วพยายามไม่ต้องพยายามดำเนินการเกี่ยวกับยึดทรัพย์ให้ถึงที่สุดนะครับจนสามารถ ไล่จนไปจนสุดรวมทั้งอ้ายลาวซึ่งเป็นนี่แหละสมญาที่ว่าอ้ายลาวแล้วก็เดินต้องจับกุมให้ได้นะครับเป็นภัย ร้ายแรงต่อประเทศชาติ นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล